สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมพบพ้อกับนุ๊กนิคอีกแล้วนะครับผมพี่น้อง มาครับผมมื้อนี้ได้ก๋วยจั๊บอุบลนะครับ ก๋วยจั๊บ เบิ่งพี่น้องเส้นอุ้ยฮ้อนๆเลยครับผม ป๊าดหอมขนาดครับพี่น้องมา ปรุงเลยครับผมแซ่บๆกับนุ๊กนิคอีกแล้วพี่ครับผม เอา ใส่น้ำตาลบาดนี้ ใส่น้ำปลาบาดนี้ น้ำส้มครับ โอ้ยหอมขนาดพี่น้องมาครับผมมาแซ่บๆกับนุ๊กนิค เรียบร้อยแล้ว แซ่บกับนุ๊กนิคครับพี่น้อง มีกระดูกหมูพร้อมอันนี้กระดูกอ่อน หืม หวานมาก แซ่บเลยครับผมพี่น้อง ผู้ใดมากินครับผมมาแซ่บๆครับตรงนี้ครับผม หืม เส้นเหนียวนุ่มหนุบๆ หมูเด้งแล้วก็เลือด กระดูกหมูครับ แซ่บคักขนาด โอ้ย ไอทวนๆครับพี่น้อง ฮ้อนๆเลยครับ แซ่บ ซดแบบร้อนๆมีแฮงคอครับ คักขนาด กระดูกหมูเปื่อย อื้อหือ น้ำซุปคือนัวแฮงพี่น้อง แบบหอม พริกแดงคัก <laughs> ว่าแม่นสิบ่เผ็ดพี่น้องเผ็ดนะครับผม พริกนุนี่ก็เผ็ดพอแรงแล้ว พริกทางร้านก็ทรงสิเผ็ดคือกันครับ เป็นแบบเอาพริกผัดน้ำมัน อืม หมูยอนี่ก็เป็นของอุบลเหมือนกัน หอมๆครับ หมูยอนุ่มๆหนึบๆ สดครับ เผ็ดครับ ถ้วยใหญ่ๆแซ่บๆอีกแล้วครับผมก๋วยจั๊บอุบลนะครับพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากได้กินแล้ว เอาขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับผมเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนุ๊กนิคมาโดยตลอดนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนนะครับผมเด้อครับเด้อ